กะหล่ำพี่ไม่ไหวว่ะ
ดึกนะ
ไม่ไหวคือยังไงพี่
ไม่แล้ว
ยาพี่ยา สรุปมีเรื่องกับตี๋หิ้วอีก ผมไม่รู้เรื่องอีกฮาเลยเนาะ ฮาเลยนะถ้ามีเรื่องอ่ะ ว่าแล้วไง
ชนอ่ะแล้วคือก็ขอโทษนี่แหละขอโทษขอโทษแล้วเขาก็ลงจากรถมาแล้วเขาก็บอกว่า1,000ครับ1,000พูดแค่นั้นเลย
พันเดียวพันเดียวไม่ยอม
ใช่แล้ว
รถกู
อ๋อแล้วยังไงครับ
กูเก็บเงินเขาก็บอกว่า เขาก็เรียกมาบอกมาให้หมดเลยไงก็เลยอยากรู้มีอะไร
ทำไมต้องบอกเรียกมาด้วยอะคะ
ไม่คือผมบอกแล้วไงว่าแบบโอนมาก็ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่คุณบอกคุณไม่มีเงินผมก็บอกโอนมาแค่500พอ
แล้วพี่ลึกใส่สุด แล้วพี่ลึกใส่สุด
ประเด็นนะครับผมลงจากรถมานะครับ ผมบอกว่า ผม1,100ผมไม่มีฮะ500เนี่ยผมแล้วทีเนี้ยหูดับ
ผมบอกว่าอะไรผมบอกอ๋อไม่มี
ฟังผมครับผมฟังครับผมบ้างดิครับ ให้ผมได้พูดบ้างไหมฮะ
พูดได้ตอนนี้เพื่อนผมเงียบแล้วครับพูดได้เลยครับ
ผมก็เลยบอกว่าให้ฟังครับผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะจ่ายให้แป๊บหนึ่งแล้วผมก็เรียกแฟนผมแต่แฟนผมมาหูดับไม่ได้ยิน
ครับ
ผมก็เลยโทรเรียกน้องผมมาจ่าย ทีนี้น้องผมมาอยู่ในฟาร์มกันหมดผมก็เลยบอกว่าให้มากันให้หมด ฟาร์มอยู่ด้วยกันคันเดียว4 คน
โอเคแต่คือเมื่อกี้พอบอกไม่มีตังค์ผมเรียก1,000ใช่ไหมคุณขับผิดเลนเนี่ยผมเลยบอกว่าถ้าไม่มีตังค์อ่ะไม่เป็นไรเอามา500ก็พอแต่คือผมไม่เข้าใจตอนแบบ
ค่ะเดี๋ยวหนูส่ง
โอนมาก็ได้อ่ะผมบอกมันจะโอนมาก็ได้ก็จบแต่นี่คือทำไมต้องเรียกมาหมดอ่ะ
ก็น้องผมฟาร์มอยู่ด้วยกัน4 คนไงครับ
โอ้สลิปใส่สุดได้ไอ้เหี้ย เอาเลยเฉย
แล้วคือ
เอาเลยเฉย
คือจะให้น้องมาโอนตังค์ถูกไหม
ใช่ครับ
เอาเลยเฉยเลย
แล้ว
เอาเลยเฉยเลย
สีน้ำเงินชื่ออะไรคะ
มันฟังดูคลุมเครือไปหน่อยไงครับเพื่อนผมก็เลยต้อง
ชื่ออะไรนะคะ
แต่ก็ไม่แปลกที่เพื่อนผมต้องอย่าง
ชื่อเฟรมครับ
อะไรนะคะ
แล้วพอมาหมดแล้วยังไงต่อครับแล้ว
ชื่อเฟรม
เอาเงินให้เพื่อนผมหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วนี่ไงฮะ
คำหล้าปะเนี่ย
เราชื่อแมรี่นะ
ครับแมรี่สวัสดีครับ
เดี๋ยว
เฟรมครับ
โอ้เฟรมโอเค โอเคค่ะ
มีใครในนี้ที่ไม่เกี่ยวหรือเปล่าครับ
แล้ว
ผมครับ
ตอนนี้ยังติดใจอะไรกับเพื่อนผมอยู่อีกป่ะครับ
ผมไม่เคยติดใจอะไรอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่แรกเลยนะ
โอเค เพื่อนยังไงอ่ะ
ไม่ติดใจไม่ติดใจไม่เป็นไร
โทษนะครับ ชื่ออะไรครับ
คือไม่ติดใจใช่ไหม
ชื่อลึกครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ลึกครับ
ครับ
เออ อันนี้ใช่เฮียลึกในทวิตป่ะคะ
ใช่ครับ
ว่าไงโฟ ไม่มีอะไรไม่อะไร อยู่หน้าที่แพงเนี่ยไม่เป็นไรทั้งหมด นี่อยู่กันหมดแล้ว
แล้วทำไมคน TH ถึงมาอยู่นี่ด้วย
ก็ผมไป
เฮียลึกนี่อยู่แก๊งเหรอหรือว่า
คำหล้ามาด้วยเหรอมาด้วยกันเหรอครับ
ผมเป็นเพื่อนเฮียครับผมเฮียให้เรียกผมมาช่วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวทำไมต้องช่วยอะครับ ทั้งที่ก็
คืออยู่เขาอยู่แก๊งเหรอหรือว่าไง
ทั้งที่ตอนแรกก็บอกว่าจะให้มาจ่ายตังค์ให้ทำไมต้องให้น้อง
ใครเรียกมาช่วย
ครับ
ผมบอกเรียกมาจ่ายตังค์นะฮะ
เรียกมาจ่ายตังค์ครับผมก็มาช่วยจ่ายตังค์เนี่ย
ไม่ แต่คือ ตอนแบบ ตอนบอกมาจ่ายตังค์อ่ะบอกว่า มาจ่ายตังค์ไอ้มาหมดเลยมาให้หมดเลย อย่างเงี้ย
คือฟาร์มกันอยู่สี่คนไงฮะ น้องเขาบอกว่าฟาร์มกันอยู่สี่คนผมก็เลยบอกว่าให้มากันให้หมดเลยไงฮะ
ก็คือไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่แรกผมไม่มีปัญหานะผมก็บอกว่าจะจ่ายตังค์ครับ แล้วผมก็จ่ายตังค์ให้นะครับตั้งแต่แรกผมก็เรียกมาจ่ายตังค์ครับ ผมว่าผมไม่ได้มีปัญหาเลยแล้วตั้งแต่แรกอะครับ
ก็เห็นเรียกมาหมดไงก็เลยเรียกมาบ้าง จะได้มาเคลียร์ไง
คุณขับรถชนผมทำไมครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
ชนผมทำไมครับ คุณนัวเนียจีจีครับ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมมาจ่ายตังค์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยงง
หนาว
คืออย่างนี้นะพี่เมื่อกี้ผมฟาร์มกันอยู่จริงๆ แล้วก็เนี่ยมาจ่ายเงินแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับพี่
ขอบคุณครับ ดี
นะพี่นะ
ถ้าไม่มีไม่มีไม่มี
คือ เอางี้คือเข้าใจไหมคือเขาบอกไม่มีเงินเนี่ย ผมก็อ่ะโอเคสงสารนึกว่าแบบเป็นประชาชน ผมก็เลยบอกเอามา500ค่าซ่อม แต่ทีเนี้ยคือผมไม่ชอบคำพูดที่แบบมาหมดเลยอ่ะเข้าใจปะคือจริง ๆ ผมบอกเอาเลข ID ไป แล้วก็โอนตังมาแค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไรเลย
ครับ
แต่ว่าพอผมพูดอันนั้นอ่ะ บอกว่าเขาก็บอกว่า มาจ่ายตังค์นี่ดิเรียกมาเนี่ยเรียกมาให้หมดเลย ก็คือก็เลยอยากรู้ไงว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
พี่เผาแล้วเมื่อกี้คนที่เขามาด้วยอะพี่ผู้หญิงผมสีส้มที่ผมไปถามอ่ะเขาบอกว่าพี่ลงรถมาแล้วพี่บอกว่า1,000
ใช่ลงรถมาบอก1,000แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์พี่ก็เลยบอกอ๋อไม่มีตังค์หรอถ้าไม่มีตังค์มา500ก็ได้
โอเคครับ
อ่ะถูกไหม
ไม่คำพี่คำหล้าพี่ว่ามันก็ไม่ผิดนะที่เพื่อนพี่ลงมาแล้วจะพูดอย่างนั้น เพราะว่าเขาขับผิดเลนแล้วมาชน
ใช่คือขับเลนเนี่ยพี่ขับถูกเลนเนี่ยมาชนเนี่ย
เราก็ มัน
เสียเวลาไง แต่ว่าอ่ะคือพี่ก็ไม่ได้ใจดำไงเข้าใจใช่ป่ะคำหล้าลองคิดดีๆ คือเขาบอกไม่มีตังค์พี่คิดว่าอ่ะเป็นคนธรรมดาเนี่ยพี่ก็บอกเอามา500แล้วกัน ตอนแรกพี่บอก700พี่ถาม700มีไหมเขาบอกเขาไม่มีตังค์พี่บอกงั้น500แล้วกันไม่เป็นไร มันใช่พี่เหรอที่แบบมานั่งเปิด story น่ะ
ไม่เป็นไรพี่เอางี้ จบกันอย่างนี้เนาะคือพี่ติดใจอะไรอยู่ไหมถ้าติดใจอยู่ ผมขอโทษด้วยแล้วเดี๋ยวเงินเดี๋ยวจ่ายให้แล้วกันครับพี่ครับ
จ่ายมาแล้วคือตอนแรกพี่ไม่ติดใจแต่แรกแล้วคือมันไม่มีอะไรเลยเอาโอนมา500ก็จบก็แค่ถามว่าทำไมถึงไม่โอนมาจะเรียกคนมาทำไม
เมื่อกี้ใครพูดนะครับยกมือให้หน่อยได้ปะ เมื่อกี้ใครพูดนะครับ
คือถ้าอ่ะถูกไหมเขาบอกมาพี่บอกเลข ID โอนมาให้500ก็จบแล้วถ้าคนแบบทั่วไปไม่มีเงินอ่ะแต่นี่คือเรียกมาคือบอกมาให้หมดเลยอ่ะก็เลยอยากรู้ว่าจะมีอะไรแค่นั้นเอง
ใช่อยากรู้เรียกมาทำไมทั้งหมด
คือ
หลังเขาหน่อยหลัง
เมื่อกี้คนอื่นที่พูดอ่ะคือผม คือมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ไม่ต้องคุยแล้วพี่บอกเอาไว้ไม่ต้องคุยแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ถ้าอยากทีหลังถ้าอยากมาเคลียร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
แบบว่ายังไงเอา มาไม่ทันเหมือนกัน
ได้เนื้อแล้วพี่กะละรอดก่อนผม
ก็คือได้ยินที่ได้ยินมาคือพี่ลึกใช่ป่ะพี่ลึกเขาขี่รถ <laughs> ชนเขาใช่ปะขวางถนนอ่ะ เอ้ยเขาขี่ย้อนเลนมาเอ้ยผมพูดไม่เลี้ยงลูกไม่ผมพี่คำลาพูดเลยพี่
ไม่ว่ากันตอนนี้มันจบแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่
จบยังคำล่า
อ่ะพี่ดาว โอเคผมอยู่โตแพ้ครับผม เดี๋ยวผมจะพูดให้ทางพี่กับพี่โทเนียฟังเลยนะ คือเรื่องมันเกิดจากพี่ดีขับรถชนกับอีกะเพราใช่ไหม
ไม่มีอะไรนะฮะ
ใช่ครับก็ไม่ได้มีปัญหาตั้งแต่แรกเราก็จ่ายเงินตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ
โอเคไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร นะครับไป
แยกย้ายทำงานครับ
แยกย้ายแยกย้ายครับ
ไปพี่ไปพี่ไปเจอกันพี่
ครับเจอกันครับเจอกัน
นะคะ
ยอมไปก่อน
เดี๋ยว
ไม่อย่าพึ่งเลยพี่ตอนนี้ไม่เหมาะที่จะมีอะไรแบบนี้หรอก
ทีเนี้ยรถมันบั๊ก พอรถมันบั๊กเนี่ยรถมันเสียตรงนี้มันก็มาชนตรงนี้ใช่ไหมพอมันเบรกไม่อยู่ พอชนเสร็จปุ๊บพี่ก็ลงรถบอกขอโทษครับขอโทษครับก็บอกว่า เท่าไหร่ครับเขาก็บอกว่า1,000พี่ก็บอกว่าเฮ้ยตังในตัวไม่มีเลยพี่ก็เรียกแมรี่แมรี่หูมันดับพี่ก็เรียกแมรี่แมรี่แมรี่มันก็ตอบไม่ได้ใช่ป่ะหูมันดับอยู่ไม่รู้ว่ามันดับหรือว่ามันเมอ ทีนี้ประเด็นพี่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่รอสักพักนะครับสักแป๊บหนึ่งพี่เรียกแมรี่แมรี่ก็ไม่ตอบพี่ก็เลยโทรหาเอง แล้วทีเนี้ยเองก็บอกว่าเองฟาร์มอยู่ที่หมู
เรื่องรถเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริง
เขาไปรอตรงนู้นได้ไหมเขาไปรอตรงนู้นนะ
พี่ก็เลยบอกว่าแมรี่ไปลอง
เดี๋ยวผมเหม่อแป๊บนึงนะ
พี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นมากันให้หมดเลยเข้าใจป่ะ เพราะเองบอกว่าฟาร์มเองฟาร์มอยู่ตรงหมูพี่ก็เลยบอกว่าให้มากันตรงนี้ให้หมดเลยเพราะว่าต้องมาจ่ายตังค์เพราะไม่มีตังค์อยู่ในไอ้ที่เด็กฟาร์มอีกคนนึงเพราะว่าเราปล่อยกันกู้ไปล่าสุดใช่ปะ คือประเด็นก็เลยงงไงว่าอ่ะพอถึงก็จ่ายตังค์เสร็จแล้วก็จบมันก็ควรจะจบปะ คือถ้าสมมติตั้งแต่แรกพี่บอกว่าไม่จ่ายครับอันนั้นน่ามีปัญหาแต่นี่กูบอกว่ากูจ่ายไง แล้วกูเรียกมึงมาจ่ายตังค์อะ เข้าใจปะ ก็เลยงงอะว่าอะไรของเขาวะ คือถ้าสมมติตัวเองเป็นแก๊งที่แบบมีคนเยอะแล้วเล่นแบบนี้หรอกูก็เล่นได้นะ
ใจเย็นใจเย็นพี่
สรุปคือยังไงนะพี่ผมไม่อยู่เหมือนกัน
อย่าเพิ่ง
โอเคผมเข้าใจพี่ผมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ฮะ
เออ
มันพี่
ใจเย็นพี่
เออ คือไม่ใช่คือประเด็นมันแค่ว่าชนกันแล้วเรียกเก็บเงินใช่ป่ะเรียก 1,000บอกว่าเขาบอกว่าค่าเสียเวลาเขา
มา ครับ
ใช่ครับใช่ใช่พี่
พี่ก็เลยบอกโอ้โหพี่กันเองน่ะ500ก็พออะไรประมาณเนี้ย
อืม
เออก็แค่นั้นเองก็โอเคแล้วทีเนี้ยแมรี่ไม่อยู่ไงวันจังหวะที่มันไม่อยู่พอดีไง
ครับ
ก็เลยงงไงว่าโอ้โหอะไรแบบจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วก็เลยงงว่าเออนู่นนี่นั่น
เรื่องรถเรื่องละเอียดอ่อนพี่
อืม
เออแล้วบอกพี่ก็เลยบอกว่าเออครับล่าบอกว่าฟาร์มอยู่ใช่ป่ะพี่ก็บอกว่าเอองั้นมาตรงนี้กันให้หมดเลยมาก่อนมาตรงนี้ก่อนมาจ่ายตังค์ก่อนที่พี่บอก แล้วคือประเด็นคือถ้าเขาบอกจะเอาใช่ป่ะจะเอาใช่ป่ะแล้วเขาก็เรียกพวกเขามา พี่ก็เลยงงไงว่าอ้าว
เขาพูดเลยว่าพี่มาจะเอาเลยอ่ะ
เออก็เขาพูดอย่างเงี้ย พี่ก็เลยงงว่าอ้าวแล้วเขาสักพักรถเพื่อนเขาก็มาเต็มเลย กูก็เลยงงว่าอ้าวนี่สรุปว่าอะไรวะคือถ้าจะเล่นอย่างเงี้ย
มาเขาอาจจะเข้าใจผิดครับผมพี่
ก็ไม่มีปัญหา แต่กูก็ไม่รู้แต่ถ้าเล่นแบบเนี้ยกูก็ได้
อาจจะยังก่อนครับผมเข้าใจมันอาจจะเพราะเนี่ยแหละมาเรา
ก็ตามนั้นนะพี่ก็ตามนั้นอ่ะ
อืม
ฮะ ก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเฮียหรือรถบัสครับ
เรื่องรถเรื่องละเอียดอ่อนก็เห็นกันอยู่อะพี่ที่เคยเกิดมาเกิดขึ้นมา
อืม
อืมเข้าใจเข้าใจพี่ก็เข้าใจละ
เหมือนมีคนชนผมยังเคยไล่เผารถคนอื่นเลยพี่ไม่เป็นไรหรอก
พี่ ก็พยายามอยู่เงียบๆไงพยายามแบบเงียบๆไม่พูดอะไรละก็เลยพยายามเงียบก็เห็นอ่ะก็ตามที่เห็นกันอ่ะก็คือกูก็ไม่ได้พูดไงกูก็เงียบๆเพราะว่ากูจ่ายตังค์ตั้งแต่แรกไง
ครับ
คือถ้ากูจะมีปัญหากูคงไม่จ่ายตังค์อ่ะ
อืมอืมอืมครับพี่
ก๊อตก๊อตก๊อตทำอะไรอ่ะ ก๊อตแอบฟังอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
กิน
ผมจะตีแล้วก็อุ้มตำรวจทั้ง
กิน กิน กินกินเหมือนจะมีเรื่องอ้าวดีพูด
กรมแล้ว
มีไปแล้ว
งี้ก็ดี
อะอะอะ อย่าพี่อย่าพี่ไม่ใช่ ตำรวจประเทศอื่นตำรวจประเทศอื่น
เออ อืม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 พูดก็ดีพูดก็ดี
ตำ ตำรวจประเทศอื่น
พูดก็ดีพูดก็ดี
แต่ไม่พี่ตำรวจประเทศ
ก๊อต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 มาตรงนี้หน่อย
พาไป
อื่น
พามันไป
ก๊อตก๊อตมาตรงนี้
พามันไป
ตำรวจประเทศอื่น
คุยที่อื่น
ครับ
เนี่ยรัฐถามก๊อตดิว่าผมไป
ครับมันแกนะก่อน
test รถกับก๊อตมาแล้วรถ
พี่
ครับ
มัน bug
ตำรวจประเทศอื่นครับพี
ครับ ใช่
่
ตำรวจตำรวจนะขอโทษ
โอ้พี่เอ้ยผมจะตายผมจะตาย
ขอโทษเลยดิ
เขาเล่าว่าไงนะ
ครับขอโทษครับคุณผบครับขอโทษครับ
เดี๋ยวพี่สิงโตมาครับผม เดี๋ยวแต่ผมว่าเขาคุยได้
ตำรวจตำรวจ
ไม่ไม่เดี๋ยว
พี่สิงโตพี่กับเขา
อะไร
เรา
รู้จักกัน
ไม่เราแยกจากตรงนี้ก่อนไหมไปคุยกันที่อื่นดีกว่าไหมเดี๋ยวแม่งจะคิดว่าใหญ่ไปเปล่า
ไม่ไม่ไม่ คือจะทำไมจะต้องคุยอ่ะคือประเด็นทำไมจะต้องคุยอ่ะในเมื่อว่ากูก็จ่ายตังค์จบไปแล้วเปล่าวะ
อืม
โอ้โห
ไป
ใช่แต่
เข้าเพลงเลย
เดี๋ยวเขาจะคิดว่าไปต่อด้วยแยกตรงนี้ดีกว่าไปคุยที่อื่นดีกว่าเชื่อพี่
อ่า ใช่
อ่ะเนี่ยคืองงละ
แต่ตอนนี้เขาประชุมกันใหญ่แล้วนะเขาไม่อยู่นะ
เออเขาปล่อยเขาประชุมไปดิเราก็ไปทำของเราแยกเชื่อพี่
ไอ้หลามตอนนี้เอ็มไม่พอใช่ไหม
ถ้าจะ
ตอนเนี้ยตอนนี้เลยเหรอพี่ ตอนเนี้ย
พี่รักก็ไม่พอใช่ไหม
ไม่กูเหลือครึ่งเดียว
ดูสภาพผมเดินดิพร้อมปะล่ะ น่าไปนอนก่อนก็ได้
คือประเด็นอะพี่มีหลักฐานเพราะว่าพี่อะไปกับพี่ก๊อตมาแล้วรถกูบั๊กเพราะกูไป test กับพี่ก๊อตเพิ่งกลับมาเมื่อกี้พอกลับมาแล้วกูก็พาแมรี่มาแพ็ค
ครับ
คือรถกูวิ่ง310มันไม่มีทางเบรกตรงเนี้ยได้เลย
ครับ
เออรถกูบั๊กอยู่ไงแล้วกูก็เลยเนี่ยเพิ่งกลับมาจากพี่ก๊อตเลยสดๆร้อนๆถามพี่ก๊อตเลย เลยงงไงว่าอะไรวะกูพอกูรู้ว่ากูชนเนี่ยกูก็ผิดอ่ะกูก็ถึงได้บอกว่าอ่ะงั้นกูก็จ่ายตังค์
ครับ
แต่ลงมาเนี่ยไม่ได้พูดไม่ดีเลยลงมาก็บอกว่าโอ้ยขอโทษครับขอโทษครับเขาก็เรียกเลยเขาตึงมาตั้งแต่พันแรกเลย
อ่า
1,000เขาลงมาถึงเขาบอก1,000ต่อพักเขาบอก750ต่อพักเขาบอกเสียเวลา700เนี่ยพูดอย่างเงี้ยแล้วจะให้กูพูดยังไงวะ
อืมก็เข้าใจแล้วครับผมเขาจะ
เออ
เราเป็นประชาชนไงเนาะเขาแบบมีพวกมีอะไรก็
ตอนเนี้ยประชาชนทุกคนพี่ไม่มีใครเป็นแก๊ง
ใช่มันก็ประชาชนหมดกันหมดแหละ
แต่ที่เขาเบ่งอย่างนี้เพราะแบบเขาอาจจะมีพวกเยอะเขาเลยเบ่งอย่างนี้ได้ เข้าใจครับเข้าใจในมุมพี่
เออเพราะว่าถ้าสมมติอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวผมไปรวมสหายมาทั้งหมดเลย
ถ้าสมมติจะให้กูรวมแก๊งแต่วันนี้กูก็ทำได้ ให้กูเล่นแก๊งบ้างก็ได้
แล้วพี่จะเอาพี่ก็รวมเลย
ใจเย็น ไอ้เหล่าสภาพมึง
ไม่เราไปนอนกันไหมถ้าจะรวมก็รวมกูใจอยู่แล้วแหละ
ไม่มันเคลียร์
แต่เราควรไปฟาร์มนะเว้ยไอ้เหี้ยอย่าพึ่ง ตอนเนี้ยต้องอย่าพึ่งว่ะ
สภาพผมยังกระเพก
ไอ้เหี้ยตัวจี๊ดกูมาละ
ไม่แต่เคแบ็กก็สองอันผมเอานะพี่แค่นั้นแหละ
ยังไม่ขายใครแต่ทำตู้เองละใช่ไม่ขายใครบ้างละไม่ขายทำไมวะ
ใครวะน่ะ
เอายังไงเนี่ยสรุป
ตามนั้นอ่ะ ก็ตามนั้นอ่ะ ก็ตามนั้นอ่ะ
ไปตรงนู้นไปคุยตรงนู้นไปคุยอย่างเงี้ย
ไปคุยที่อื่นดีกว่าเราแยกก็คือแยกไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าพึ่ง
ไม่เห็นจะแยก
สภาพจะตายเลย
เมื่อกี้มันพูดนะเมื่อกี้มันพูดนะใครจะเอาบ้างเลือดเต็มบ้างที่อะไรบ้างอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ช่างแม่งแยกไปก่อนเอ้ยไอ้เหี้ย
มีคนใจร้อนไหม
อะไรกันครับเนี่ยใจเย็นใจเย็น
มีแต่คนใจร้อนไหม
บอกไม่มีกูเลยบอกอ่ะ500แล้วกันถูกไหม ทีนี้เขาบอก500เขาไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวเขาเรียกน้องมาจ่ายกูก็โอเคอ่ะโอนมาก็ได้นะ จะได้ไปแยกย้ายถูกไหมทีเนี้ย เขาโทรหาคำหล้ากูบอกอ๋อเนี่ยคนรู้จักกันกูไม่ได้พูดอะไรใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ไอ้ลึกหน้ามันก็บอกว่า เอาเงินมาให้หน่อยดิมาให้หมดเลยคือกูไม่เข้าใจไงว่าแบบทำไมต้องพูดอย่างนั้นแค่นั้นเอง
ไม่ตีกันหรอกเชื่อผม
มึงจะเอาเท่าไหร่มึงจะเอาเท่าไหร่
ไม่คือจริงๆเอา500แต่คือเมื่อกี้โอนมาแล้วคือจบแล้วไง
เชื่อผมไม่ตีกันหรอก
ติดใจเลยปะล่ะ
ไม่ติดพวกกูไม่ติดอะไร
อันนี้คือแก๊งมึงเหรอ
ไม่อันนี้คือคนในครอบครัวกู ไม่ใช่แก๊งกูแต่คือครอบครัว
เขาติดใจอะไรไหม
เดี๋ยวกูถามให้ แต่อย่างนี้มึงคือมึงยังไง คือมึงจะเปิดกับพวกกูหรือว่ายังไง
ฮะไม่ได้เปิดนะคะ เดี๋ยว
ไม่ใช่คือ
ไม่ได้เคยคิดจะเปิดเลย
ค่ะแล้วคุณ
ไม่ก็คือ
ทำไมอะคะ
คือเมื่อกี้กูขับมาได้ยิน
กูว่าเป็น
กูได้ยินว่ากูได้ยิน
ว่ามีกูไปนอนดีกว่าวะ
ไม่เข้าใจว่ายังไงคือ
ใครพูดว่าจะ
โอเค ไอ้มึงได้ยินไหมเจ๊เค
เลือดใครไม่เต็มบ้าง
ผม
ได้ยินด้วย
เลือดผมไม่เต็มเลือดผมไม่เต็มครับ
เพราะฉะนั้น
ไม่ใช่ได้ยินแบบนี้
ครับครับ
ที่กูได้ยินอ่ะคือกูได้ยินจริง
กันเด้อใจเย็นกันเด้อ
เพราะฉะนั้นกูไม่ได้จะมามีเรื่อง แต่กูแค่ถามว่ามึงต้องการยังไง
ก็คือตอนนี้จบแล้วไงแต่คือจะจบแล้ว
โอเคกูจบได้กูแล้วแต่มึงเลยกูจบได้
จบก็แยกย้ายดิ
จบ
โอเคแยกย้ายดิ
ไป
ทุกคนเจอกัน
เจอกัน
เจอกันทุกคนพี่พาสวัสดีพี่ เจอกันพี่เจอกัน
มึงเหลือกี่ขีดกูถามแค่นี้
สองหมัดสองหมัดขอสองหมัดพอตอนเนี้ย
ฮัลโหลว่าไง
หมายถึงเขาล่วง
โอเค
ก็เดี๋ยวรอแล้วรอไปก่อนนะทางนั้นอะเธอก็ไปนั่งก่อน
จะไปนอนโรงพยาบาลก่อน
โอเค
ตายแล้วโดนพี่ตอรอกัดแกล้ง
ไปพี่
เกือบตายตายตายอย่า
มาทางไหนวะเนี่ยไอพี่ลาดตี
กะหล่ำพี่ไม่ไหวว่ะ
ดึกนะ
ไม่ไหวคือยังไงพี่
ไม่แล้ว
อย่าพี่อย่า
ไอ้คำหล้าไอ้สัตว์ อย่าไปเล่นไปไอ้เหี้ยเชื่อกูฟาร์มก่อน
ไปขี่ดูแจ๊ฟู
ใครชนใครอ่ะ
คือเมื่อกี้ไอ้
ทำไมพี่กะหล่ำ
ไม่
เมื่อกี้ไอ้คนชื่อโรนอ่ะพูดนะ
ไม่แต่คนเขาบอก
ทำไมมันดิ
ไม่แต่
พูดไปพูดไปพูดไป
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าจบไหมไม่จะจบไม่จบคือเขาถามพี่ได้นะถ้าพี่บอกไม่จบเขาก็เอานะเมื่อกี้
ไม่แต่
ไปมึงคำนวณทรัพยากรเราก่อน
ก็ตัด
ไปแยกย้ายครับแยกย้ายครับ
แยกย้ายครับไปเถอะทำงานไป
แยกย้ายครับแยกย้ายครับแยกย้ายครับ